ดูเด้อดูเด้อ ดูเด้อ นี่มันจะทำอะไรพี่ใหญ่อะ ดูดู ดูไว้นะทุกคนดูไว้ เมื่อกี้มันโดดไปสองรอบแล้วเออแม่เพิ่งจะจับโทรศัพท์มาถ่ายดูดู ดูดูมันท้าทายระบบพี่ใหญ่ ดู น้องแสบสุดน้องเล็กสุดก็แต่ก็แสบสุดในบ้านเลย มันจะท้าทายระบบพี่ใหญ่เลยเด้อดูลุ้นลุ้นลุ้นจิ หาเรื่องเจ็บตัวหาเรื่องเจ็บตัว อืมอืม อืม อืม ไปแล้วย่องย่อง แม่จะไม่ห้ามเนอะแม่จะไม่ช่วยเคลียร์เนอะแม่จะไม่ช่วยเคลียร์เนอะ แม่จะไม่ช่วยเคลียร์นะ เรื่องใครเรื่องของมันนะ พี่จิ๋วไม่เอาลูกน้องเล่นด้วยเฉยๆ พี่จิ๋วตั้งท่าแล้วเนอะตั้งท่าแล้วเนอะ น้องพลอย พี่เขานอนอยู่เฉยๆนะเนี่ย แม่เห็นนะ เมื่อกี้โดดใส่เขาสองหุ่นแล้วนะ อย่านะอย่านะแม่ไม่ช่วยเคลียร์นะบอกแล้วอ่ะ ยัง น้องพลอย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ย เดี๋ยวพี่จิ๋วสวบแบบพี่จิ๋ว <laughs> พี่จิ๋วนี่มาลูกมาพี่จิ๋วเขานอนอยู่เฉยๆจริงๆแล้วพี่จิ๋วเขาต้องไม่ต้องหนีนะเราถ้าหากจะต้องหนีนะ น้องพลอย ยังยังไม่ยังกันยัง พี่จิ๋วอย่าไปทำน้องนะลูก <laughs> โอ้ยลุกดีกว่าเดี๋ยวมันเกิดศึก ศึกบาดเจ็บ ล้มตาย <laughs> นี่หาเรื่องพี่เรื่องพี่ พี่เขานอนอยู่ดีๆแม่ไม่เข้าข้างด้วย พี่จิ๋ว พี่จิ๋วกลับนอนที่เก่าป่ะนะแม่จะไม่ช่วยเคลียร์นะแม่บอกแล้วนะ น้อยแย่งกันจังไรที่นอนเก่าๆห้างๆพังๆอันนี้เนี่ยแย่งกันจัง โอ้โห นี่แม่หา หาตะกร้าอันหรือจะต้องทำฝาชีดีวะซื้อฝาชีอีกอันเนาะเออ แย่งที่นอน ดูพี่ใหญ่ต้องมานอนกับพื้น <laughs> โอ้ยเอ็นดูพี่ใหญ่โอ้ยพี่ใหญ่จะมันพูดเสียสละเนาะไม่ได้กลัวนะพี่ไม่เคยกลัวหรอกนะไอตัวเท่ากี้กระติ๋วน่ะ นะตัวกระจิ๊ดเดียวตัวขี้กระติ๋วนะแม่พี่ไม่เคยกลัวนะ พี่ไม่ได้กลัวพี่แค่เป็นสุภาพบุรุษเป็นพี่ชายที่แสนดีเสียสละให้เฉย กลัวแม่ด้วยแม่มองอยู่ไงอีแม่มองอยู่เดี๋ยวอีแม่ดีดหู โอ้ย นี่มันอะไรแล้วเนี่ยฮะ อ่าฮายพุงนั่นออกกำลังกายมั่งเหอะโอ้ย โอ้ แม่ไม่มีนั่นว่ะ เออแม่ไม่มีกระตังจะซื้อไอ้ลู่วิ่งมาให้อ่ะ <laughs> ได้หุ่นดีๆเหมือนน้องพลอยน่ะโอ้โห พี่อ้วนก็นอนอยู่ตรงนี้นี่พี่อ้วนนอนอยู่ตรงนี้มืดๆเนี่ยโอ้ย <laughs> ได้เล่นกับน้องอะไป ไหนเล่นกับน้องที่ขายาว <laughs> เออเออ เกิดแต่กับกูนี่แหละ <laughs> เกิดแต่กับกูนี่แหละ ไอ้ตัวลายมันดักกูอีกแล้วเนี่ยมันดักกูอีกแล้วเนี่ยเชือกมันตึงเฉยๆงั้นน่ะไม่งั้นมันไปโดดไปใส่พี่แล้วเนี่ย ไอ้ตัวลายเนี่ย จิ๋วต้องไปหาทางนี่ลูกมาเร็วมาแม่ไปไว้ โอ้ยเพลงม่วนจริงว่า เพลงยุคเจ็ดศูนย์ เร็วมาแม่เร็ว พี่จิ๋วมาหาแม่ไปไป เร็วมางี้เร็วน้องดักเหรอน้องดักเหรอ โอ้โหโอ้ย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 สาวเชือกตัวเองก็ได้ไอ้ตัวร้าย <laughs>